เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าสำบายดี เนาะ
เห็นนะ
ปีนั้น
สบายดีพี่น้องกี่ข้าวกี่ข้าวเทนำกันพี่น้อง
มันสบายดีผู้เอ็ดกะ
<laughs>
นั่งใหม่กันเนาะเจ้าตื่นเป็นลังใหม่ สบายดีพี่น้องกินข้าวกันนะพี่น้อง
สบายดีล้างไม้พี่น้อง
กินข้าวอยู่บ้านนะว่าพี่น้องเลย
ได้ยินแต่เสียงก็เอาละมื้อนะพี่น้องเนาะ
ก่อยหอยสลี
ก้อยหอยพี่น้อง กับขี้ปลาเพี้ย กินขี้มันก็ห่อประตูมันบ่มีหรอกพี่
จะกระตุกมาจังเลย
เอาใช้โตสัน
น้องกินแต่ขี้มัน
ได้กินแต่ขี้หัน
ยาวเกิน
มันนี่ว่าบ้านพี่น้อง
อยู่ห้องเออ
ถ้าน้องน้ำโชคมาสักยา จะไปได้สักครับ
อืมจะมาเยอะ
ชักเลยชอบ
มาจากคำ
เข้าไปเครื่องมา
น้องมัน อืมกินก่อนจังวะน้องพี่น้อง
<laughs>
ขันกินก่อน
กินยาก้อนนะครับจะสักเถอะ
กินยาแล้วเพิ่นบ่ซัก
กินยาเพิ่นไปเอาตอนนี้
ยาเป็นอันเสลดนั่นเด้
หาหมอเพิ่น ยาเฉลี่ยนะ
ไม่ไปช่องอ่ะ
อืมตอนนี้ก็จะสัก
อืมเดี๋ยวเพิ่นบ่ซักให้
วันที่สิบหกมาจะสักเถอะ
นัดใหม่ที่สิบหก ฮ้อนขนาด
อืมเกิดฮ้อนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อากาศฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย
ตายตาย กินข้าวกันแซ่บมาเลย
อืม
คือกับพืช
ป้าได้กินนะ
อย่างเราสีก่อนรส
อืม มาถึงนี้
เนี่ยคือบ่แบ่ง
เอา โอ้
ไปเอา
มันได้แดงได้บางละ
กินแล้ววะ
กินข้าวกับก้อยหอยเซอรี่พี่น้อง เซอรี่
อ้าวสาม
จ้ามาเฮือน
เขามันดอกนะมันไม่ให้จะต้องเลยคนเนาะ
อย่ากวยนะเฮ้ย อืมมาหายก็สิอย่ากวย
อืม
มาให้จอนป้าจ้ะ
ลูกชายเพิ่นอยู่
มันเขาเป็นอยู่
หน้าบ่แดงปูกปุกอยู่ตาแดงปุกอยู่ต้องใช้หมักพริกเข้าตามอง
จักอีหยังถึกตามาฮอดเพิ่น
ในในเหินเข้าไปเนี่ย
เข้าไปหอยอูอยู่ใน
ต้องใช้ยาดูมันนี่นะกวาดเหินนะจังเอียงตกมาเชอ
คันบ่แม่นบักพริกกะยานี่แหละครูใส่
เฮ้อ อืมใช้ยาสูบก่อนเนาะ
อือ หมดที่ทูอยู่นี่นี่น่ะคอยไปตีเบิ่งตาแล้วเขาแน่ว่ารับตาให้บากๆเลย
เดี๋ยวไปหาตาบอก
อืมหาตาเงี้ยไว้อยู่
อืมก็บ่แล้วเลยมันบ่ได้เข้าดอกตานะ
อืม
มันแสบข้างนอกพี่
มันแค่แค่น้องคือ
อืม
ไอ้ห้องกลางก็ให้หรือว่า
เออนั่นแหละมันแสบข้างนอก
แต่ว่าอันนี้ก็กว้างให้ เอ้ จนว่าแดงจนปูปุกอยู่
อืมอืมอืม
โอ้ยกินแล้วนะเป็นฟูอยากแนมบ่ตกอูดอกลูกน้อยๆยันตกอู
อืมยันตัวกูยันให้
มันให้
เอา
อืม
เปิง
มันจะขวางมาส่ง
อีหยังถั่วสีชมพูนี่
เดี๋ยวคำผัด
โอ้จุจี
อุ้ยไฟไปขุด
เอาไปเหนียวเมื่อคืนนี้
ได้หลายอยู่
อยากจะว่าลายทำลาย
โทษนะ โทษนะ
คนหนู
อืม
หน่อยที่น้อยกับที่น้อยเอ้ยหนึ่ง
เขียดก็บ่ได้ไปหาหยังบ่
อืมยาก
อืม ผัดเมื่อวานนี่เป็นลมๆเนาะ
อืม
ตอนค่ำนะ
มากันเย็นพอพี่น้องแล้วเราไปเจอ
ไปถาม ไปทางถาม
เบทางพี่น้อง
ไปเวียกพี่น้องเอ้ย
พอบ้านกับเบทาง
ไปเฮ็ดเวียก
มาถึงบ้านผันเอ็ด
จ้างบ้าน
อืม
มันได้กัน กันหดทิศคนให้
พอบ้านไปเฮ็ดทางพี่น้อง
เขาจะทู จะจุ
ถึงบ้านกันนอนอยู่
อืม
จะจะจุก็ยังว่า ที่ห้าคน
อืม
โทแล้วก็เอาท่านี้
อืม ยันหมด โอ้เดี๋ยว
ประหยัดบ่
มันเป็นยัง ออกขึ้นลายแค่หนังมันอ่ะ
ว่าปลาเปียก็กินแต่ขี้โตเขาบ่ได้กิน
อืม แต่ก็หิวผมล้ำอยู่
ชื่อและจากที่กับผู้กรุงเทพผู้ชื่อ
อืม ซื้อฝากมาบ่
คือไอ้หนู
แล้วอยู่กรุงเทพพูนชื่อ
อ้าวว่าอยู่กรุงเทพซื้อแล้วก็ซื้อ
แล้วเพื่อพามาจะ
ชื่อชื่อพามาจากกรุงเทพพอดีมันเน่าแล้วพี่น้อง
เออขี้ก็ไม่กินบ่
เอาญาว่าผู้อยู่กรุงเทพซื้อก็ว่าซื้อฝากมาเท่านั้นแหละเฮ้ย
เละไปแหลกพอดี
ถามเหรอเอาหมาไปเชื่อกุ้ง ไม่ใช่ใช้เขาอ่ะอ่ะ
อืม
ต้องตัวซ้ำหน่อย
มาเนี่ย
ถือมาต้องหน่อย
อืม
คือไปก็ได้
จองตูน
โลปลายบ่อันนี้ อืม เห็นเพิ่นโพสต์ลงอยู่ดอกได้หลายโตเติบอยู่เลย
หมามันก็หมาก็ไปหา
อืม
อยู่กันได้สูง
ถูกนะ
ในงานป่าเด้อป่าบ่บอก
หลายอย่างนะ
เพิ่นนอนอยู่อู่
เราเรา
อันนั้นก็ไล่
กระด้าวกระด้าวอยู่พู้น
อย่าว่าผมนี่
เราห้ามไอ้ก็ไอ้นั่นเนี่ย
เนาะ
วันไปเนาะ
ลูก เนี่ยเนี่ยเมื่อเขาไปปากกระเดะนั่นคือ มันไม่ให้คือ
ค่ะ
หาเนาะ
เขียนให้อืมเขียนให้ป่ะเขียนป้า หยังจะเหมือน
เนี่ยโยกเข้า
ขอ
กินผู้เดียวก็เบิดบ่
เออ
นี่แม่เข้าแล้วนึ่งได้
อืม
เพื่อกระจกไปจกไปให้เนาะ
ข้าวผมหมด ข้าวผมหมดแต่พี่น้องอย่างไรเนาะ
ลุงไปไสซะ
อย่างเรือเล่าอยู่
ไปแล้ว ท้อง
ไปรับ
คือเป็น
โอ้
จะไปไปร้านบ่
ไปมื้อนี้นึ อืม
ร้านที่อยู่ด้วยนะ ยี่สุดไปหาปลา
คันบ่ได้เฮ็ดเทือนไปหาปลาเนาะ
อืม ดูไป
แล้วคือดุแด้
อ่ะเราดูเนาะ
อยู่กับแม่ปกติ
อืม
เราดูเลย
พออยู่ก็ไปบ่
ก็ต้องมาช่อง
ดูกันให้เต็กดูกันนะกัน
โอ้ไปตามมาสมบ่นั่นน่ะ
แต่ห้างเลยอ่ะ
หาเงิน
โอ้
ไปทำแดง
มาใช้ซื้อกันทั้งหมดอยู่ ซื้อมาซื้อเหตุอะ
อืม
แต่ว่ามีอ่ะ ว่านี่ออกก็ใช่พ่อข้าวคืออะไร
ถูกอยู่บ่เลขก็ได้
อันซื้อบ่ลูก
อืม
มีได้ซื้อมาเลยขายเลยนะอดไว้
ของข้าวอันนี้ด้วย
เหมือนยี่ทันนะไม่ได้ซื้อ
ขาดเราไม่ผมเบอร์
ขาดก็
อิ่มเลย
ชื่อชื่อ
ข้อยนี่แต่คิดไว้ก็ยังบ่ถูกซ้ำเลขก็ได้
อืม
อันคิดไว้นั่นไกลกันขนาดกับอันตัวออกเนี่ยป๊าดโธ่ข้อยว่าขนาดแค่คิดเด้นี่ว่ะ
จะว่าอะไร
แค่คิดแต่ยังถือ
อืม
ในหัวแล้วผู้เสียวนะผู้อันชื่อหกอัน หกสามศูนย์นั่นอ๋อหกศูนย์สามน่ะ
อืมของอันแล้วของเจ้าอันแล้วข้อยว่าเออ
มีโต๊ะเนาะ
ใครอะงานอยู่สายซื้อได้มันเข้าไม่ห้าเหรอ เข้าไม่ห้าจุด
บ้านเฮาบ่ตดเนาะ
หอมอยู่ในช่องมือ
เดี๋ยวจะ
จะไม่มีทำตัวค่ะมันจะ
เดินจ้ะ
เข้ามา ควรพี่
นั่นนี่ถามโตให้ทั้งมือ
อ๋อเข้า
ถามโต
ดีเลยพี่น้อง
มาเข้ากับสูตร
ผักข้องอืม
คืออิ่มไว้
แสบ
กินน้ำลายแบบ อืมยังไปเคยมา จ่าแท้
เรากินข้าวไหวบ่
ตายตายหยาแต่ ตายจะได้ก่อน ตายจะได้จากนั่งจะได้จากแดดนะ
<laughs> ตากล้องก็ตากแดดบ่
เห็นอยู่อากาศนี่
เห็น เอาเห็นอยู่อากาศนี่แล้ว
คนยังไม่ได้เขาก็
กัดมือ
กัดเด้อเบิ่งงาวะ ยันบ่ได้เข้ากล้องบ่ถามอีก
มีได้เปล่ามั้ง
อืมจากของมีมันเกลือหน่อยคนโหมดด้วย
คันเย็นนั่นอยู่นั่นนี่แล้ว
หน่อย
เอาเลย กินน้ำแซ่บเลย
คนบ่ค่อยสิหายไปได้
เกี่ยวเร็ว
อืมน้ำ
กินมักแตงแล้วกินน้ำบ่แซ่บ
น้ำแตง
ใครได้มันจางมันคมนะตี้
คมเนาะเอาคม
น้ำหมดแซ่บเด้
หากินแดงเอา
โอ้ยเอาเลย
ๆหมากเหลืองๆหั่นตำกินเขาว่า
ล้างมือเดี๋ยวจับมือ
ไปล้างโลดเด้อ
มันจะจับมันก็มาไม่ให้
อ่า
เหรอ
จะให้ท้อง
จ้า
<laughs>
คนให้มันจะจับบ่
หนอนนี่ใช่ไหมก็จะไปจับมันหรอ
อืมมันไม่เอ๊ะเขาก็จะมาจับ
มันยังไม่อุ้มค่ะ
อุ้มก็บ่ได้เป็นดอกนะ
ให้ให้อยู่ยังว่าเขาก็ไม่ให้
แต่เมื่อกี้กินข้าวก็ยังบ่อยากแลอุ้มดอกค่ะไว้ๆแน่ไว้ๆแน่อยู่หั่น แข็งเบิดแหละว่า
เนี่ย
อีหยัง
ไม่มันก็เอาไปไว้ให้มันเบิ้ง
บ่ทันได้เห็นนะอย่าไปซูนนะ ปล่อยยังวะ
โอ้ยขอหักเทะนี่ฉลาดเนี่ย
เออ
ขอหักเทะนี่ฉลาดเนี่ย หมอสู้
มอง มองไปตู้หน่อย
มอไม่ไปเปื้อ
มันสักนี่ได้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  มันกินยาได้แต่แล้วมันจะสักยามันไข้
<laughs> ย่านอัน ยาทั้งสิสีดกับยาที่แพทย์ให้กินน่ะเด้ย่านมันแพ้ยา
วันที่หกจังมาสักมือ
เนี่ย
เพิ่มไปเลยดิ คิดว่ามือเนาะครับ
สิบหกก็อีกสิบสามมื้อ
นะ ก็พอดีแล้วก็มา เกี่ยเขียนเตินมาเป่าเนาะ
บ่บ่พอดี
มาเป่าที่
มาเป่าก่อน
วันนั้นมันจะขำเลยเนี่ย อ้าวขำเนี่ย
มันก็ห้ามันก็หก
นี่ก็ใกล้โอ้ก็ใกล้เคียงกันอยู่
สิเคียงเลย
ไปสามมือซะเลยใกล้เคียงกันอยู่เนาะ มาสามมือก็มาอีกแล้วเกี่ยวกันเนี่ยแล้ว
ไปเลยนะแข็งแรง
แถวกันจะว่ามัน
เที่ยวเลย ซ้ำสิไปแต่อยู่ท้องก็เห็นบ่จนประบูนหายหัวมึงสิขี่ได้รถนั่นล่ะว่ะ
เนี่ยแต่อยู่ท้องเนาะ ไปจนได้
ขี่แต่รถจนฮอดมันสิฮอดมือออก เอ้ยแต่คะแนนว่าบ่ทันได้ออกหันมือสามคำนี่สิมาถวายอยู่แล้วนั่นน่ะออกก่อนน่ะ
คอคือหักอันนี้เฮ้ย
โอ้ยว่าเอาเป็น
เนี่ยคอมันบิดนะ
ฟ้าหันแหล้วเดี๋ยวก็เสียนเอง
สิอะไร
เพิ่นจะ
อืม
ห่อนพี่เจ้า
ยาวหรอกข้าวมันเอาข้าว
ห่อนปวด
โพดโพเนาะพี่น้อง
มันเรียนก็คือ
ห่อนห่อนก็
เออกระทึกอยู่กับลูกเพิ่นน่ะ
พวกกางเกงขายาวอีกเอาห่อน
อยู่บ่ฮ้อนดอก
มึงนะตรงนี้นะ ยางเข้านะอันนี้
อืม
เฮ้ยโต๊ะทำห้องนี่นะ
มันไปได้นี่แหละบ่
ไม่ใช่เล่นไก่หม้อมีเล่นไก่นะจ๊ะตกใจโว้ย
เลือกไก่
ใครได้ มีได้ดีใจเขาปักกู้ฐานะแล้ว
เออมันให้ลูก
อืม
มันเอาเสียจะละ
แพทย์ว่าคันบ่ได้เลือกไก่หันให้บ่เป็นอันนี้เพิ่นให้ดังกับบ้าน
ว่า
จะเรียกทำไมล่ะพวกเขาเบิ่งเนาะ ปิดแล้วจะ ปิดอีกเนาะ จะเรียกออกมาแล้ว
แล้วแต่
อ่า เนื้อสูบ